สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูห่อหมกค่ะเพื่อนๆ ห่อหมกกระทะนะคะ ก็คือ ทำแบบง่ายๆเนาะในกระทะใบเดียวจบนะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่ก้อยก็จะใส่ตัวนี้เป็นหน่อไม้ที่เราแบบ ต้มจนจืดแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ใส่หน่อไม้นะคะ ตามด้วยวันนี้ใช้หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นก็จะ ล้างทำความสะอาดเนาะแล้วก็หั่นนะคะทุกคน ก็จะมีพริกแกงค่ะพริกแกงก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หั่นรวมกันเนาะ มันจะทำแบบง่ายๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะตามด้วยน้ำใบยะนาง เดี๋ยวขอใส่ในโหลอันนี้นะคะเพราะว่า ให้พริกแกงออกให้หมด จุดเตานะคะ แล้วก็จะปรุงรสนะคะด้วยผงชูรส ประมาณนี้ มีน้ำปลาร้านะคะ เกลือนิดนึงเนาะแล้วก็ปรุงไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราค่อย ชิมรสดูแล้วก็ขาดเหลืออะไรเพิ่มเติมแล้วก็ค่อยปรุงนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ น้ำตาลทรายหน่อยนึงเนาะใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แต่แม่ก้อยเนี่ย ทำกับข้าวเนี่ยขาดไม่ได้เลย <laughs> ใส่นิดนึงนะคะ เห็ดนะคะนี่ก็คือล้างทำความสะอาดแล้วเนาะเพื่อนๆหั่น หรืออยากได้แบบเป็นลูกๆก็ได้เลยนะคะ ผักสักนิดนึง ก็อันนี้จะเป็นพริกเม็ดโดดนะคะใส่ลงไป ผักเนี่ยเดี๋ยวเรา ใส่ตอนจบ นี่แหละค่ะทุกคน หมกกระทะนะคะแบบง่ายๆ ใครไม่ชอบปลาร้าไม่ต้องใส่นะคะทุกคน แม่ก้อยก็ใส่นะเพราะว่าเป็นคนแบบชอบความนัวนะคะถ้าเป็น หมกหน่อไม้นะคะรสดี1ก้อนค่ะ อันเนี้ยมันจะดีหน่อยเพราะว่าเราอ่ะจะชิมได้นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะแล้วก็ ไอ้นี่เดี๋ยวแม่ก้อยจะใส่แป้งด้วยนะคะวันนี้ ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ เพื่อนๆจะตำข้าวเหนียวหรือว่าตำข้าวใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ไปทางลัดอีกแล้วนี่เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะทุกคนแล้วก็จะใช้น้ำใบยะนางที่เหลือนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ตอนท้ายๆนู่นแหละ อันนี้ง่ายเพื่อนๆแค่นี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอเขาสุกหมูสุก เราก็ค่อยชิมรสดูนะคะแล้วก็ปรุงเพิ่มเติมได้ วันนี้ใช้ไป3ชั้นนะคะ แบบไม่ง้อใบตองเนาะห่อหมกแบบนี้ เดี๋ยวแม่ก้อยนั่งคนแป้งนะคะเพื่อนๆ จะใส่เป็นแบบข้าวตำพร้อมกับไอ้เนี่ย พริกแกงก็อร่อยนะคะทุกคนเป็นข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้เนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวรอเขาเดือด เดี๋ยวแม่ก้อยไปหยิบของแป๊บหนึ่งนะคะ หมกกระทะแบบง่ายๆค่ะวันนี้ ว้าว เดือดแล้วนะคะทุกคน นี่เลย หมูก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ แบบนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราก็ได้กิน <laughs> ง่ายนะคะ เป็นเมนูห่อหมกนะคะ เป็นแบบหมกกะทะเนาะ มาค่ะ ขอชิมน้ำสักหน่อยนะคะ เข้มข้นแล้วนะคะทุกคน ใส่คนอร์ 1 ก้อน ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำตาลทรายนิดนึง อันนี้ไม่ปรุงเพิ่มแล้วนะคะ อร่อยเข้มข้นแล้ว นี่ใส่เห็ดนะคะ หมูสามชั้น เดี๋ยวให้หมูสุกดีๆสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยจะใส่แป้งลงไป น่ากินมาก ทักทายค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์สด ไลฟ์เก็บชั่วโมงนะคะทุกคน มีเพื่อนๆหลายคนทักชอบถามแม่ก้อยนะว่า แม่ก้อยผ่านเกณฑ์การตั้งค่าหรือยังนะคะ คือยังนะคะเพื่อนๆ คลิปสั้นนะแม่ก้อยผ่านแล้วนะคะ มันถึง 3 ล้านแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไงมันก็ต้องรอ 4,000 ชั่วโมงอยู่ดีนะคะ แต่ตัว 4,000 ชั่วโมงเนี่ย ยังไม่ถึง 2,000 เลยเพื่อนๆ เพราะว่า แม่ก้อยเคยทำคลิปเนี่ย ในช่องเนี้ยนานมาแล้วนะคะ แล้วก็เลิกทำไปประมาณแต่ก่อนนะทำตอนน้องจูเนียร์เล็กๆนะคะ จะเป็นคลิปลูกคลิปของเล่นลูกนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะไปเห็นคลิปเก่าๆอะเนาะเป็นคลิปของเล่นลูกนะคะ ตอนนั้นไม่เคยเช็คนะคะว่ามันได้กี่ชั่วโมงแล้ว แล้วก็หยุดทำไปช่วงหนึ่งเลยนะคะ ประมาณเป็นปีเลยเนาะแล้วก็กลับมาทำใหม่นะคะ ทุกคนมันเหมือนมาเริ่มใหม่เนาะไอ้ 4,000 ชั่วโมงเนี่ย ช่วงนี้ก็เลยแบบพยายามมาไลฟ์ตอนเช้านะคะไลฟ์เก็บชั่วโมง ถ้าไลฟ์สดเนี่ย เวลามันขึ้นเร็วอยู่นะคะ ทุกคน ใครที่แบบว่ากำลังตามล่า 4,000 ชั่วโมงอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ลองมาไลฟ์สดดูเนาะเหมือนแม่ก้อยไลฟ์ทุกวันนะคะ ช่วงนี้จะพยายามไลฟ์ทุกวันเนาะ อันนี้จะเป็นแป้งนะคะ เพื่อนๆใครแบบไม่ชอบเหนียวไม่ชอบข้นไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะให้ดีอ่ะเราแบบแช่ข้าวนะคะ แล้วก็ปั่นรวมไปพร้อมกับพริกแกงอะนะ จะดีมากนะคะ พริกแกงเนี่ยก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เพื่อนๆหัวหอมกระเทียมใส่ไปเลยค่ะ ปั่นรวมกันแล้วอร่อยนะคะ เวลาที่เราทำเมนูพวกนี้ นี่ก็จะเหนียวข้นขึ้นนะคะ ทุกคน เห็นไหม น้ำใบยะนางนะคะแม่ก้อยก็เทรวมไปก่อนตั้งแต่เปิดคลิปมาก็คือที่ทำให้เพื่อนๆดูอะ ใส่ไปแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เขาก็จะสุกไปพร้อมๆกันเองนะคะ ใครมีมะเขือพวงใส่มะเขือพวงด้วยก็ได้นะคะ ก็จะมีพริกเม็ดโดดเนาะมีผัก วันนี้ลืมซื้อต้นหอมมานะคะ ใส่แต่ใบแมงลักก็พอ พริกโดดอร่อยค่ะ เนี่ยใช้เวลาไม่ถึง 20 นาทีนะคะทุกคน มันก็เป็นการต้มแบบนี้น้องจะสุกง่ายนะคะ หน่อไม้เราก็สุกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รอแค่หมูสุกผักสุก รสชาติอร่อยแล้วนะคะ วันนี้ได้ข้าวเหนียวมาด้วย <laughs> ได้ข้าวเหนียวมานะคะ ไปซื้อแบบตั้งใจที่แบบว่าจะมากิน เห็นช่วงนี้เมนูแบบนี่แหละหมกกระทะนะคะ ไม่ได้ทำนานแล้ว เนี่ยน่ากินไหมคะทุกคนใส่ หมูสามชั้นนะคะ จะใส่หมูธรรมดาก็ได้เนาะอยู่ที่เรานะคะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น ใส่ไก่ก็ได้นะคะทุกคน ใครชอบกินไก่ก็ใส่ไก่เนาะ แต่ถ้าเป็นหมกหน่อไม้เนี่ยแม่ก้อยชอบใส่หมูสามชั้นนะคะ มันจะเข้ากันกว่าแบบอย่างอื่นนะคะ เหมือนที่เขาทำขายอะทุกคนเขาก็จะทำแบบนี้สะดวกนะคะ ตักใส่ถุงขาย แต่แบบห่อก็คนละแบบเนาะ แต่แบบนี้จะปรุงได้ตลอดนะคะ ชอบรสไหนน่ะกินชิมๆเราแล้วก็เอ๊ะขาดนั้นขาดนี้ก็ปรุงได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หอมมากนะคะตอนนี้ หน่อไม้นิดเดียวนะคะทำได้ตั้งเยอะ หน่อไม้น่าจะประมาณไม่กี่อันนะคะ ที่แม่ก้อยขูดเมื่อเช้า ซื้อมาตั้งแต่วันนู้นนะคะ ที่ว่าทำน้ำพริกกะปิ ก็เก็บเอาไว้คิดว่าจะทำเมนูนี้แหละ ใส่ปลาหมึกแห้งด้วยก็ได้นะคะ ใส่มะเขือพวงใส่ได้หมดนะคะ เราอยากกินอะไร ก็ประมาณแบบห่อหมกอะเนาะ ใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ผักลงไปได้ อันนี้จะเป็นเห็ดฟางนะคะ หน่อไม้กับเห็ดฟางเนี่ยเข้ากันนะคะทุกคน ผักตัวนี้ก็คือไม่ใส่ไม่ได้เลยนะคะ ที่เกี่ยวกับหน่อไม้เนี่ย เขาจะแบบหอมจะคู่กันนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะห่อหมกของเราวันนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ สะดวกสบายนะคะ อยู่หออยู่อะไรก็ทำกินได้นะคะเนี่ยเผื่อใครแบบว่าไปเจอหน่อไม้เจอใบยะนางนะคะ ที่เขาขายน้ำใบยะนางอะไรแบบเนี้ย คิดถึงเมนูนี้นะคะทำง่ายมาก ไม่ต้องง้อใบตองนะคะ ใส่แบบนี้เลย คนในกระทะประมาณ 20 นาทีก็ได้กินแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ มาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวเช้า หมกหน่อไม้ ใส่เห็ดนะคะ นี่เลยใส่หมูสามชั้นแม่ก็ชอบใส่สามชั้นนี่แหละเพื่อนๆมันอร่อย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตักโชว์สักหน่อยหนึ่งเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วย อุ้ยถ้าตักแบบใส่ถ้วยนี้ได้ 4 ถ้วยอยู่นะทุกคน นี่เพื่อนๆอร่อยก็คือเห็ด หมูสามชั้น เช้านี้กินคู่กับข้าวเหนียวนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วห่อหมกของเรา ขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมนะคะ วันนี้แม่ก้อยขอตัวก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนไลฟ์ไปเนี่ยแค่10 กว่านาทีเองนะเนี่ยทุกคน ได้กินแล้วเห็นไหมคะ มันง่ายมากนะคะ แค่หมูสุกนะคะ ทุกอย่างก็คือมันสุกอยู่แล้วเนาะ เห็ดนะคะ มันเป็นของที่แบบสุกง่ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เมนูหมกกระทะของเรานะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ